สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ขาวันนี้เจ๊มาตอบคอมเมนต์ FC นะจากคอมเมนต์ที่ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คอมเมนต์นี้นะเขาบอกมาว่า สมมุติว่าเราเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบโดยที่เราไม่ทำการคว้าน ทีนี้ก็ให้ทำการ run-in ไปเรื่อยๆนะพอพ้นระยะ run-in แล้วรอยนะ รอยที่กระบอกสูบเนี่ยนะรอยพวกเนี้ยนะเห็นไหม มันจะหายไปหรือไม่เพราะว่า ลูกสูบกับแหวนมันเคลื่อนที่ขึ้นลงนะอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า 1ลูกสูบกับกระบอกสูบไม่ได้สัมผัสกันโดยตรง2ข้อที่2แหวน กับกระบอกสูบมีน้ำมันคั่นกลางอยู่ มันไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงนะดังนั้นไอ้รอยที่ท่านถามเข้ามานี้ เนี่ยไอ้รอยพวกนี้รอยลูกสูบเบรกเนี่ยนะ มันลึกลงไปเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่าล่ะขนาดคว้านทีละ 0.25 ขนาดคว้านทีละ 0.25 มันยังไม่หมดไซส์เลยนะครับมันยังไม่หมดรอยเลยมันยังไม่หมดรอยเลยนะบางทีมันลึกนะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมือในการวัดว่ามันสึกลงไปเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าสึกเท่าเส้นผมเราเนี่ย สึกเท่าความหนาของเส้นผมเราเนี่ยถ้าเห็นเป็นรอยเส้นแบบนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าควันไหลแน่ๆนะควันไหลแน่นอนควันไหลชัวร์เลยนะ นะแต่ถ้ามันสึกแบบเนี้ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบนะ รถขายหมูปิ้งยังอายบอกไว้ก่อนนะ ทีนี้นะถ้าหากว่า บางครั้งบางทีนะ เดี๋ยวเราเอากระบอกสูบอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะ กระบอกสูบตัวนี้ ไม่มีรอยนะ ไม่มีรอยบาดไม่มีรอยแผลสึกหรอตามอายุการใช้งานแต่ทำไมเขาไม่ทำการเปลี่ยนแค่แหวนกับลูกสูบนะทำไมเขาไม่ทำการเปลี่ยนแค่แหวนกับลูกสูบนะ มันมีเหตุผลอยู่ตรงที่ว่ากระบอกสูบเนี่ยถ้ามันสึกลงไปกระบอกสูบเมื่อถูกลูกสูบถูกแหวนเนี่ยมันเคลื่อนที่ขึ้นลงถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำมันคั่นอยู่แต่ผลระยะยาวนะหลายหมื่นกิโลเมตรกระบอกสูบมันก็สึกหรออย่างเช่นเคสนี้เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นรอยสึกอยู่เห็นไหมเนี่ยไอ้ขอบบนเนี่ยมันจะเป็นกระบอกสูบเดิมตรงนี้มันจะสึกหรอลงไปเราเอามือลูบมือเกาเราก็จะรู้ว่ามันเป็นบ่าอยู่นะ ในขณะที่ มันไม่มีรอยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราก็ทำการเปลี่ยนแหวนก็ได้นี่ว่า ในเคสแบบนี้คุณเปลี่ยนแหวนไปก็จริงนะปากแหวนมันห่างปากแหวนมันห่างมันก็มีโอกาสที่น้ำมันจะลอดขึ้นมา ห้องเผาไหม้เกิดอาการควันไหลรถกินน้ำมันเครื่องได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือกระบอกสูบที่ผ่านการใช้งานมาเราไม่รู้ว่า กระบอกสูบตัวเนี้ยมันบวมหรือไม่ถ้ามันบวมจุดที่มันพองตัวออกมา มันก็ทำให้ปากแหวนมันชิดเข้านิดนึงจุดที่มันเว้าเข้ามันเว้านะจุดที่มันเว้าเข้าไป ตรงนี้ปากแหวนก็ห่างแต่ จุดที่แบบว่า มันเป็นคลื่นลูกระนาดว่าง่ายๆมันเป็นคลื่นลูกระนาดนะ ทีนี้ด้วยความเร็วของลูกสูบแหวนเนี่ยที่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ย นะ จังหวะที่มันเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ย มันก็จะกระโดดข้ามตรงเป็นร่องไปนะน้ำมันเครื่องนั่นแหละน้ำมันเครื่องมันจะไปอยู่ตรงที่ร่องที่มันเว้าร่องที่มันสึกนั่นแหละมันจะทำให้เกิดอาการควันไหลรถกินน้ำมันเครื่องดังนั้นนะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับว่า เนี่ยถ้ากระบอกสูบเป็นรอยในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยหรือมันไม่เป็นรอยเลยเปลี่ยนแค่แหวนได้ไหมคำตอบก็คือไม่แนะนำให้ทำอย่าหาทำเพราะว่าซื้อลูกสูบกับแหวน ราคาต่างกับค่าคว้านร้อยเดียว100 กว่าบาทนะ สมมุติก็แล้วกันนะสมมุติว่าซื้อชุดลูกสูบ1ชุดลูกแหวนสลักมันมาด้วยกันลูกแหวนกิ๊บสลักมันมาด้วยกัน สมมุติว่าคุณซื้ออยู่ราคา500มันจะไปบวกค่าคว้านอีก100นะบางที่เอาลูกสูบกับเขาเขาเอาแค่80 บาทเต็มที่ไม่เกิน150 บาทค่าคว้านแค่นั้นเองนะบอกไว้ก่อนอย่าไปหาทำนะครับพี่น้อง FC นะก็เนี่ยถ้ากระบอกสูบเป็นรอยคว้านเลยนะหรือไม่ก็เปลี่ยนกระบอกสูบเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่เลยนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้า